สำหรับเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นเรื่องราวซึ้งๆนะคะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ออกมาบอกเล่าเรื่องราว เนื่องจากว่าตัวของเขาเองเนี่ยมักจะไปแจกอาหารให้กับคนไร้บ้านเป็นประจำเลย ซึ่งก็มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็มักมาเอาอาหารที่เธอไปแจกนี่แหละค่ะ แต่พออยู่มาวันหนึ่งค่ะ พี่คนนี้เขาบอกว่าเขาไปทำงานรับจ้างมาแล้วก็ได้เงินมา ก็เลยอยากจะตอบแทนไปดูกันค่ะว่าเขาตอบแทนด้วยอะไร ซึ่งจะบอกว่าของที่เขาตอบแทนนั้นถือว่ามูลค่าไม่ได้สูงมากนัก แต่ว่าก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักที่น่าประทับใจมากๆค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ เจ้าของคลิปเขาก็เล่าให้ฟังว่าพี่ผู้ชายที่อยู่ในคลิปก็คือเป็นคนไร้บ้านที่มักจะมารับข้าวกล่องเป็นประจำเลย วันนี้ก็คือเหมือนมาเจอพี่เขานะคะ พี่เขาไปทำงานรับจ้างต่อคิว รับพระนะคะแล้วก็ได้ค่าจ้างมาเล็กน้อย พอมาเจอกับเจ้าของคลิปที่มาแจกข้าวกล่องพอดีนะคะ พี่ชายคนไร้บ้านก็เลยเดินมาค่ะ แล้วก็บอกว่าขอเลี้ยงไอติมสัก 20 บาทได้ไหมเป็นการตอบแทน แล้วก็บอกว่าอยากเลี้ยงจริงๆ ซึ่งในคลิปนะคะ เธอก็แซวพี่ไปว่าเดี๋ยวจะเอาเลขบนแบงค์20 ไปซื้อหวยสักหน่อย ซึ่งพี่เขาก็ยิ้มแย้มแล้วก็พูดคุยกับเธออย่างมีความสุขค่ะ ซึ่งเจ้าของคลิปนะคะก็ได้ระบุข้อความด้วยนะคะ ว่าขอบคุณที่ใจดีกลับคืนมาแม้จะไม่ได้มากมายอะไรก็ตามนะคะ ขอให้โลกนี้ใจดีกับพี่เยอะๆเลยนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ เชื่อว่าใครก็แล้วแต่แหละที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ได้รับชมก็ใจฟูไปตามๆกันเลยนะคะเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็มีคอมเมนต์จำนวนมากเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ยิ่งคนที่ไม่มียิ่งมีน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ เห็นแล้วตื้นตันใจจังเลยค่ะ เป็นผู้ให้ผู้รับที่น่ารักมากๆเลย ดีใจจังเลยค่ะ ให้พี่เขาเลี้ยงนะคะ มันคือความภูมิใจของพี่เขา มีเงินไม่เยอะก็อยากตอบแทนบุญคุณค่ะ